สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนย้อนฟังคำตอบเบลล่าหลังท้าให้เวียร์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานคำตอบที่ได้ทำเอาพูดไม่ถูกล่าสุดทางด้านโลกโซเชียลได้มีการเผยแพร่คลิปการสัมภาษณ์ในอดีตของเบลล่าเวียร์โดยถามเรื่องเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานซึ่งทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้บอกว่าณตอนนี้ยังรู้สึกว่าเขามีความสุขกับการทำงานมากๆเอาเป็นว่าหาเวลาไปทริปกับเพื่อนให้เบาสมองเขาคงอยากให้สบายก่อนทั้งเรื่องบ้านและครอบครัวที่ต้องดูแลผมไม่เคยคุยอะไรแบบนี้คิดว่าไปเรื่อยๆรอเซอร์ไพรส์ได้เลยซึ่งทางด้านเบลล่าราณีได้ตอบว่าคงต้องรอก่อนรอก่อนจริงๆถ้ามีวันนั้นโดยทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ตอบอีกว่ามันก็ต้องรู้ใจกันประมาณนึงไม่มีใครต้องการคำตอบไม่พร้อมหรอกแต่ทุกคนเวลาเซอร์ไพรส์ก็จะสำเร็จหมดไม่มีใครไม่พร้อมแต่งแต่บางคนก็อาจจะคิดนานหน่อยแต่ก็ตกลงหมดเราก็อาจจะต้องเตรียมตัวดีๆทางด้านเบลล่าราณีตอบกลับอีกว่าลองไหมลองอาจจะได้คำตอบที่ไม่เหมือนคนอื่นซึ่งชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าทำเอาหลายๆคนอึ้งกับคำตอบของเบลล่ากันเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ